ก็ถือว่า โอเคนะครับ อัตราเร่งใช้ได้เลยนะครับเครื่อง มาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับปัญหานี้นะครับ ปัญหานี้น่าจะเกิดจากเนี่ยนะครับเหมือนขาชุดเกียร์เนี่ยนะครับเวลาที่ นี่ครับนี่ลองดูนะครับนี่ตรงเนี้ยมันโยกนะครับมันโยก ทำให้เนี่ยระยะฟรีมันเยอะแล้วเวลาเราหาตำแหน่งเกียร์มันก็จะมีผลทำให้หาเกียร์ยากไปด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะทำการแก้ไขนะครับเนี่ยเดี๋ยว คันเกียร์ผมก็ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทำการเชื่อมแล้วก็เจาะรูใหม่แล้วนะครับทำให้ระยะฟรีตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันน้อยลงจากก่อนทำนะครับแล้วก็ทำให้สามารถเราแก้ไขปัญหา การเข้าเกียร์ที่มันเข้าเกียร์แล้วขัดแล้วเข้าเกียร์หลุดเกียร์ค้างได้นะครับก็โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่า ลืมดูโฆษณานะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แก่ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก็ เดินระบบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาลองกันนะครับผมมาหาสถานที่ที่มันโล่งๆแล้วก็ขี่ได้สะดวกนะครับเพื่อที่จะลองรถกันนะครับโอเคเดี๋ยวก็ไปลองขี่กันดูนะครับ ก็ โอเคนะครับลองจากการที่ได้ลองขี่ดูนะครับระยะทางก็น่าจะอยู่ประมาณ 2-3 กิโลนะครับก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้ได้อัตราเร่งตอนปลายก็ดีนะครับก็โอเคนะครับผ่านเดี๋ยวก็จะกลับร้านกันนะครับไปเก็บรายละเอียดนิดนึงก็จะสามารถส่งงานได้แล้วนะครับก็โอเคนะครับ มาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับปัญหานี้นะครับ ปัญหานี้น่าจะเกิดจากเนี่ยนะครับเหมือนขาชุดเกียร์เนี่ยนะครับเวลาที่ผมเข้าเกียร์แล้วเนี่ยมันมีระยะฟรีเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ ทำให้เวลานั่นมันจะปลดเกียร์ว่างยากนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยระยะฟรีมันเยอะนะครับระยะฟรีเยอะเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันดูนะครับว่ามันเกิดจากจุดไหนนะครับเนี่ยนะครับมันเกิดจากจุดไหน ก็แกะคันเกียร์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูที่ข้อต่อนี่นะครับว่าข้อต่อนี้มันโยกหรือเปล่านะครับเนี่ยมันก็มีระยะรุ่นเหมือนกันนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ อย่างเงี้ยมันก็หลวมเหมือนกันนะครับนี่ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะการที่จะทำให้คันเกียร์มันแน่นนั้นข้อต่อมันต้องอย่าหลวมมากนะครับให้มันฟรีได้ก็พอนี่มันก็เยอะนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู รูตรงนี้กับบูชตรงนี้นะครับ เนี่ยเพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะรูเล็กนะครับตรงนี้มันจะรูเล็กแล้วพอเราใส่คันเกียร์เข้าไปแล้ว มันน่าจะหลวมเยอะมากนะครับเนี่ย มันหลวมเยอะมาก มันหลวมเยอะมากอย่างนี้นะครับเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับให้มันกลมนะครับไม่งั้นระยะฟรีเกียร์มันก็จะเยอะทำให้เวลาขี่มันก็ยากนะครับ การเข้าเกียร์ก็จะ ไม่ถูกจังหวะมันจะขัดขัดไปหมดนะครับเพราะว่าระยะรุนมันเยอะ ทำให้เข้าเกียร์ไม่ได้ เพราะว่ารถเราก็ อุตส่าห์ปรับสภาพมา ก็สวยขึ้นแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะ ถอดแล้วก็หาวิธีแก้ไขดูก่อนนะครับว่าจะใช้เชื่อมพอกหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูกันนะครับ ฝาครอบนะครับถอดเสร็จหมดแล้วเราก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับนี่ ตรงนี้นะครับที่มันหลวมเป็นบูทเป็นแกนนะครับเราจะ สามารถแกะจากตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยตรง จากการที่เมื่อกี้เนี่ยครับลองแกะ กิ๊บที่ผมมองเห็นเหมือนเป็นกิ๊บอยู่ข้างหลังเพื่อที่จะเคาะออกนะครับเนี่ย มันเคาะไม่ออกนะครับเพื่อนๆมันเคาะแล้วมัน รู้สึกว่ามันไม่ขยับเลยมันแน่นเลยนะครับก็เปลี่ยนใจแล้วนะครับว่าถ้ามันไม่ออกเราก็ไม่ไปเอามันออกดีกว่านะครับลองเคาะดูแล้ว มันไม่กระดิกก็ ลองใช้ ตัวเนียนะครับลองวัดดูนะครับ ลองวัดดูแล้วเนี่ย จากที่ผมลองวัดดูแล้วเนี่ย อันเนี้ย 11.5 11.5 นะครับแล้วก็ ปลายหัว บนเนี้ยประมาณ12แล้ว ตัว แกนตัวเนี้ยนะครับเนี่ยตัวบูทตัวเนี้ยมันก็อยู่ที่12ฉะนั้นนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนแผนใหม่ดีกว่านะครับ เราใช้ตัดอลูมิเนียม ใส่เอาดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูตัวนี้ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ หลังจากที่เราทำมีเนียมรองบูชตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูชุดโยงมานิดนึงนะครับ ชุดเกียร์โยงมันว่ามันหลวมหรือเปล่านะครับ ว่าเบ้ามันหลวมไหมนะครับ เดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ดูนะครับว่ามันหลวมเยอะไหมนะครับเนี่ย อันนี้ก็หลวมนะครับหลวม เดี๋ยวมาดู บริเวณ นี้เป็นไง อันนี้ก็โอ้อันนี้ก็หลวมเยอะนะครับ อันนี้รูนี้หลวมเยอะเลย เดี๋ยวเราก็ จากการเชื่อมแล้วก็ เจาะรูใหม่นะครับ เอาให้รูนี้มันฟิตกว่านี้ดีกว่านะครับ ก็จะทำให้เวลาระยะ ฟรีมันน้อยลงนะครับ หลังจากที่ ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมอุดรูแล้วก็เจาะใหม่นะครับ เราก็ เอาบูชใส่นะครับ เนี่ย มันก็จะฟิตพอดี แล้วเดี๋ยวเราก็เอา ตัวนี้มาใส่นะครับ มาใส่แล้วเดี๋ยวเรามาเทสดูกันนะครับว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ เนี่ยผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมันแน่นขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ มา ดูกันอีกนะครับว่า มันจะ ดีขึ้นไหมนะครับ ระยะรุน ของคันเกียร์จะ หายไปไหมที่มันเป็นเยอะนะครับ หลังจากที่เราลองทั้งบูทขาตัวนี้แล้วนะครับ ชุดเกียร์โยงนะครับ ผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทำการแก้ไขเจาะรูตรงขาตัวนี้ใหม่นะครับ เพื่อที่จะปรับไม่ให้มีระยะฟรีนะครับ เห็นไหมครับ มันแน่นขึ้นแล้วนะครับ ทั้งสองตัว แล้วก็ บูชตัวนี้เราก็ใช้อลูมิเนียมแผ่นตัดรองเสริมเพื่อให้คันเกียร์มันแน่นขึ้นนะครับ ก็ โอเคแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ทำให้การเข้าเกียร์เรานุ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ขัด ทำให้เราหาตำแหน่งเกียร์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ไม่เกียร์หลุดระหว่างขี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆแล้วก็ FC ไม่มากก็น้อยนะครับนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหารถของเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RX 100 RXS หรือ Concord ก็ได้นะครับ ที่มีเกียร์โยงแบบนี้เราก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะครับ ก็อย่าลืมชมโฆษณาด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ